สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชม พอเจริญศิลป์แม่เขาตะนี่เนาะ
โอ้ยพอเจริญศิลป์
ค่ะ
เขาตัวเหล็กเด่นครับผม
แต่ว่าเพิ่นเข้าคูทางแต่เสียดายเนาะ
เอา ครับ นี่แล้ว
ค่ะ
ครูทางเพิ่นเสียดายครับผม
โอ้
เลขออก350ครับ
350เนาะพี่สาวเกาหลีแตกอีก
แตกศูนย์ครับผมศูนย์มาแล้วก็
ค่ะ
นี่เด้0หาเสียดายเนาะพี่น้อง
บัวมันมีอันพอเพิ่นบอกอยู่ข่อยบ่ได้ ลงคลิปมันหลายเนาะเทิงฟ้าวพร้อมค่ะตอนนี้พี่น้องก็ว่าปล่อยสาอยู่
ครับ
อัน นี่แม่เฒ่าเพิ่นบอกว่าให้เอา พอเจริญศิลป์มาประกบคู่มันได้4คู่
โอ้นี่40 50
เพิ่นว่าเอาซ้ำนี่แล้วก็
252
24 25เห็นไหมมันก็ส้นพอดี ค่ะ
แต่ว่าเก่ามาเชื่อได้โชคดีลาภนำผู้ใหญ่เลิกลาภนี่นะครับพี่น้อง
บ่เฮาซื้อเลขนี่เฮาสิซื้อพอเจริญศิลป์กับอัน
ผู้ใหญ่ลึกลับ
ผู้ใหญ่ลึกลับค่ะ
ครับ ถึงกลับพร้อมนะครับพี่น้องเนาะ
โอ้สองสำนักนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ โอ้พออีพอเกือบแตกเพิ่นเข้าคู่ทาง
เสียดายเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย โอ้สู่ต่อกันใหม่ค่ะ
ซื้อ1153 135อีกโอ้ย
พอบางพี่บางเนี้ย
พอบางพี่กลับมาแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
กลับมาแล้วงวดนี้ครับผม เต็มเต็มครับผม350ครับ เต็มเต็มเลยครับพี่น้อง
350 ค่ะท่านผู้ชม
เอา
เสียงกระทุงแบน
เส้นกระทุมแบมเขาเลขลาง13ตรงๆเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
เลขเพิ่นวิ่งเขาทั้งหาทั้งสามครับผม
ค่ะ
สุดยอดครับผม ที่ปากกาย
ค่ะ
กอดข้อกันเลยครับพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นกอดข้อกันครับ
ค่ะ
เอาครับพี่น้องมา เบิ่งตอนต่อครับผม พี่ประกาย กอดข้อกันหาศูนย์ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเก่ามาเชียร์กับ ที่เบิ้งที่ประกายเพิ่นจับให้ครับผม53ครับ วันนี้เก่ามาเชียร์กับเอาหนึ่งของพี่ประกายไปใส่ ครับเพราะว่าพอเจริญศิลป์เพิ่นกับมี135ครับพี่น้องเนาะ135 153ครับเสียดายบ่ได้เอาศูนย์หลักร้อยพี่ประกายใส่ครับผมบ่ซั่นก็ได้โต๊ดครับพี่น้อง เป็นที่น่าเสียดายครับ เอา จังใดกะ มาตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องครับ พอเส้นนกค่ายก็เฉียดครับพี่น้องเนาะเฉียด ครับ แต่ว่าวิ่งเพิ่นเขาอยู่ครับผม วิ่งเพิ่นเขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ วิ่ง 1กับเขา0กับเขาครับพี่น้องเนาะพ่อเซียนหนองคาย ครับ นี่งวดเก่า ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผม พิจารณาเบิ้งครับ มาสรุปให้พี่น้อง FC แล้วก็ดีใจกับพี่น้อง FC เด้อครับผมครับ เพราะว่าพี่สาวเกาหลีเพิ่นก็ยังเดินดีอยู่ครับพี่น้องเนาะครับยังเดินดีเหมือนเดิมครับผม เลขวิ่งเพิ่นกับเขาครับเลขผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นกับเขาครับผม ครับ ที่สำคัญครับผมหลายงวดแล้วเด้อครับพี่น้องที่ พอเจริญศิลป์กับพี่สาวเกาหลีนี่มักจะกอดข้อกันครับผม จับคู่กันครับพี่น้อง ครับน้ำเชี่ยกับเว้าอยู่ครับผม ว่าจะ ประกบให้พี่น้องเบิ่งอยู่แต่ว่ากับเวลาหลายอย่างครับผมทั้งไทยทั้งลาว เอา งวดนี้พอเจริญศิลป์ก็คือว่านะครับพี่น้องเนาะ เข่าตะหาครับผมครับ พอว่าได้จับศูนย์มาประกบ เอาจังได้กะตามกันต่อสู่กันต่อครับผมหลายๆสำนักเพิ่นกะ นี่เขาไม่ลดครับพี่น้องเนาะครับผม จังได้ก็มาสู่กันต่อครับ พอบางพีก็กลับมาแล้วครับผมพ่อบางพีกลับมาแล้วครับ50ตรงๆครับ เส้นกระทุ่มแบนเพิ่นกะ งวดนี้เพิ่นเข่าครับผม เผลอไม่ได้ครับพี่น้องเนาะ เลขลาง เอาเป็นแนวทาง ตามต่อในงวดวันที่ครับผม29ครับพี่น้องเนาะเอาโทษที่ครับผม28ครับ ตามต่อในงวดวันที่28กรกฎาคมเด้อครับผมลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งครับเป็นแนวทาง ให้พี่น้อง FC เบิ่งข้อมูลเบิ่งสถิติครับพี่น้องเนาะครับผม ครับหลายๆเซียนเพิ่นก็ ให้แนวทางแม่นอยู่ครับผมครับงวดนี้ ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับผม ตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ เวลากะ สองทุ่มกว่าๆครับพี่น้องไป สามทุ่ม ครับมาสรุปแนวทางตัวเลขให้พี่น้อง FC ครับเป็นข้อมูลตามต่อครับผม28กรกฎาคมครับ ก็มาเชียร์กันได้บ่หลายดอกครับพี่น้องเนาะครับได้บ่หลายครับผมครับ ซื้อหลายอยู่ครับผมเพราะว่า ซื้อกันหมดครับพี่น้องเนาะไปกลับบนรางครับ ก็เลยบ่ขาดทุนครับผมครับ ได้นำผู้ใหญ่ลึกลับครับผม เอาจังใดกะ มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง FC ที่ ผิดหวังในงวดนี้ครับผมจังใดกะอย่าเผลออย่าพลาดครับผม ครับเลขเด็ดเลขดัง ที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอกะ เป็น ทางเลือกอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อให้พี่น้องได้โชคได้ลาภครับเกาะติดไว้เช่นเคย28ครับกรกฎาคมครับลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ครับ สำหรับ งวดนี้ก็ได้กันแน่อยู่ครับผมครับมีพี่น้อง FC ก็โทรเข้ามาอยู่ว่าได้กับผู้ใหญ่ลึกลับครับผม ครับ05ครับพี่น้องเนาะ05กับพี่สาวเกาหลีนี่แหละครับผม เอา พี่ประกายกับกอดข้อกันเนาะครับผม เลขพี่ประกาย
035
โอ้035
FC คอมเมนต์ว่าหั่นก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ ที่น้ำเชี่ยลงเจลำดวน
เลขปูนแม่เถาะ
เลขปู
ออกตัวกลับเลขน้องพี่เห็นเนาะโอ้
ครับ แมน
ย
มาออกกลับมาออกเลขเล่าอีกครับผม
โอ้พี่น้องเพิ่นได้นะมัน ผู้ใหญ่ลึกลับ
ครับ
เพิ่นจ้องมัน พอเจริญศิลป์แล้วเพิ่นสิว่าขาดผู้ใหญ่ลึกลับกับพี่สาวเกาหลี
แมน ที่คลิปล่าสุดที่น้ำเชี่ยเอามาสรุปเลขพอเลขเล่าก็เอามาว่างให้เห็นอยู่ครับผม
วันนี้เพิ่นก็ไปเอาหลักร้อยพี่ประกาย
โอ้
ใช้หลักร้อยเพิ่นเป็นแบบใดโอ้นี่บ่
นี่ ลักลอยพี่ไก่ ก็จะได้โต๊ดนั่นแหละน้ำเชี่ย
นี่พี่ประกายเบิ่งเนี่ย
แมน
โอ้ย
ก็จะเป็น053ของเพิ่นเนี่ย นี่เลขสองตัวเพิ่นเอาลักลอยใส่ครับ เลขสองตัวเพิ่น53แล้วก็มีลักลอยใส่ เขามาเชี่ยกันเรียนทั้งสี่ละเพราะว่า นี่ก็คือกัน435ครับ ลักลอยผิวกายเพิ่นแม่นเด้อครับผม เอา
โอ้เพิ่นเข้ามาสามงวดติดพอเจริญศิลป์มาหลุดงวดนี่เข้าคูทาง
ครับ มันหลุดเขาคูทางครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งเลขกัน
ตาม
พอเจริญศิลป์เด้อค่ะเอามาประกบคู่ใส่อัน
พี่สาวเกาหลี
พี่สาวเกาหลีเลย
ครับ ได้ทุกงวดครับผม
เนาะ
งวดหน้าก็ลองเบิ้งครับผมมาเบิ้งเห็ด เดี๋ยวน้ำเชื่อสิภาพประกบ
โอ้พอเสียน้องค่ายแม่เฒ่า
ครับ เพราะ
14กับ04โอ้
เพิ่นเขาเลขวิ่งตัวน้ำเชื่อ
เออคนเก่าตะเลกวิ่งนี่แม่ บอกกันกับพี่ประกายอยู่นี่04กับ14เบิ่งเนี่ยโอ
ครับ
้
เอา กับไว้สำนีเด้อครับพี่น้องในคลิปนี้ครับตามต่อคลิปหน้าครับผมพี่น้องเนาะวันที่28กรกฎาคมลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ครับดีใจกับพี่น้อง FC ที่ได้โชคได้ลาภและก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง FC ครับผมที่ผ่านหวังใน งวดนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง28กรกฎาคม66สวัสดีครับ